เอาละครับสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะครับก็ขอรบกวนทั้งบนที่นอนนะครับ <laughs> วันนี้ อัปเดตอาการล่าสุดก็ลุกไปเดินโตเต๋ได้แล้วครับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เป็นห่วงแล้วก็ขอบคุณสำหรับกำลังใจครับสำหรับสิ่งที่คุณเห็นอยู่ตรงหน้านี่ไม่ใช่ขยะหรืออะไรนะครับ มันคือซองพัสดุของ Amazon Japan ครับซึ่งสภาพมาก็ค่อนข้างจะไอ้นี่เลยทีเดียวเพราะว่านี่ฮะมันมีการเปิด <laughs> มันมีการแปดตรวจเปิดตรวจโดยศูนย์ศุลกากรครับเพราะว่าเขาเห็นซองแบบนี้มาเขาคงนึกว่าส่งยาบ้ามานะครับก็เลยแกะดูแล้วก็แน่นอนครับว่าเวลาที่พัสดุเราเนี่ยมันถึงมือศุลกากรเนี่ยแม่งจะมีสภาพระยำออกมาเสมอไม่รู้แม่งเอาไปทำอะไร ซึ่งอันนี้ผมก็สั่งมานานแล้วนะครับมันก็คือดาบพิฆาตอสูรครับเล่มที่20ในเวอร์ชั่นพิเศษนะครับก็คือมันจะมีโปสการ์ดแถมมาให้ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยมันเหมือนว่ามีการล่อคนด้วยคำว่า limited ซึ่งจริงๆเนี่ยมันไม่มีนะครับคำนี้แต่ว่าไอ้พวกร้านค้าพวกอะไรเนี่ยแม่งใช้คำนี้ไงมันก็ทำให้เราแบบรู้สึกเฮ้ยไม่ได้แล้วว่าแม่งต้องรีบไปหาซื้อมาเก็บไว้ก่อน อันนี้ก็เป็นเดือนได้แล้วนะครับที่ผมสั่งผมยังไม่ได้เอามาแกะรีวิวเลยสักทีจนกระทั่งเนี่ย ในไทยเนี่ยเขากำลังจะมีฉบับเวอร์ชั่นภาษาไทยมาขายแล้วครับแล้วก็น่าจะถูกกว่าเยอะอยู่เดี๋ยวเรามา แกะ สภาพมันดูก่อนดีกว่าโอเค ก็โอเคนี่นะครับเป็นดาบพิฆาตอสูรนะครับ kimetsu no yaiba เล่มที่20นะครับข้างในก็จะมีโปสการ์ดแถม ซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าเนี้ยเนี่ยผมซื้อในสั่งจากใน Amazon Japan นะครับมันรวมค่าส่งเฉลี่ยตกก็เสียไปเล่มละเกือบ600บาทนะฮะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ต้องเท้าความก่อนเลยว่าผมเห็นครั้งแรกก็คือในโฆษณา Facebook นะครับเป็นเพจที่เขารับ pre-order เนี่ยฮะดาบพิฆาตอสูรเล่มที่20ชุดที่มีเซตโปสการ์ดนะครับในราคา 1,300 บ้าง 1,500 บ้างผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย มันราคาขนาดนั้นจริงป่าวะผมก็เลยไป หาดูนะครับซึ่งในร้านคิโนคุนิยะบ้านเราเนี่ยมีนะครับร้านที่เซ็นทรัลเวิลด์หรือที่สยามหรืออะไรคุณลองไปสอบถามดูมันก็มีให้สั่งซื้อนะครับซึ่งราคา300กว่าบาทเท่านั้นเองแต่ว่ามันสั่ง pre จากบนเว็บไม่ได้นะครับต้องไปติดต่อที่ร้านเขาแล้วผมเนี่ยอยู่ต่างจังหวัดผมก็เลยไม่สามารถเข้าไปหาซื้อได้นะครับก็เลยเอาวะหาสั่งเองแล้วกันเพราะว่าเราเห็นแล้วเราก็อยากได้ ก็ไปเจอใน Amazon Japan นะครับก็สั่งตรงจากที่นู่นเลยสั่งตรงจากญี่ปุ่นเลยซึ่งมันก็ยังถูกกว่าที่เขารับ pre กันในตามพวกพ่อค้าหรืออะไรเพราะแน่นอนว่าเขาก็ต้องเอากำไรนะครับแล้วก็มีส่วนที่เขาโกงราคานะครับแล้วก็จริงๆอยากจะเอามารีวิวนานแล้วแล้วก็อยากจะเตือนเพื่อนๆหลายๆคนที่เห็นโฆษณาบน Facebook อะไรเงี้ยอยากจะบอกว่าซื้อที่อื่นถูกกว่ากันหลายเท่าตัวแต่เดี๋ยวกลัวโดนลุมกระทืบเอานะฮะเดี๋ยวพ่อค้าไม่พอใจ แต่ทีนี้เนี่ยผมเห็นเฮ้ยในไทยแม่งมีการโฆษณาแล้วแม่งกำลังจะมาแล้วเป็นเวอร์ชั่นภาษาไทยนะครับลิขสิทธิ์โดยบริษัทสยามอินเตอร์คอมิกเขาว่าจะทำแบบพรีเมียมนะครับแล้วก็เหมือนต้นฉบับทุกประการทีนี้เรามาดูของต้นฉบับก่อนกันแล้วกันนะครับ อันนี้เนี่ยผมสั่งมา2เล่มก็คือเล่มนึงเนี่ยผมจะเก็บไว้เองแล้วก็อีกเล่มนึงเนี่ยคือตั้งใจว่าจะเอาไว้ให้เป็นของรางวัลสำหรับเพื่อนๆที่กดสมัครสมาชิกนะครับในรอบของเดือนกรกฎาคมนี้ด้วยหนึ่งใน <laughs> หนึ่งในผู้โชคดีนะก็จะได้อันนี้ไปนะครับไปชุดหนึ่งอ่ะเรามาดูนี้ดีกว่าผมจะแกะ ชุดนี้ก่อนแล้วกันแต่ก่อนอื่นเนี่ยกำลังจะบอกเลยว่าเฮ้ยเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่าจะมีใครบ้างโอ้ข้างหลังแม่งก็บอกหมดแล้วนะว่ามีใครบ้างเป็นเซตโปสการ์ด16ใบนะครับราคาจริงๆคือ900เยนนะครับก็300กว่าบาทแต่ว่าพวกร้านโก่งราคาในบ้านเราเขา ก็นะมีข้ออ้างต่างๆนานาจะเป็นบวกกำไรหรืออะไรแต่อยากจะบอกอย่างหนึ่งว่าเวลาสั่งหนังสือจากต่างประเทศเนี่ยหนังสือนะครับมันไม่เสียค่าภาษีอยู่แล้ว เนี่ย <laughs> สั่งมาเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่เสียอยู่แล้วถ้าเป็นหนังสือยกเว้นหนังสือที่มีของแถมอย่างเช่นนี่นะครับหนังสือที่มี DVD โดยที่เวลาคนในบ้านเราเขาจะเก็บภาษีนะครับเขาก็จะไม่นับว่าสิ่งนี้มันคือหนังสือเขาจะนับว่ามันคือ DVD เขาก็จะเก็บภาษีกันแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยแต่อันเนี้ย ที่มันมีโปสการ์ดหรืออะไรแล้วมันเป็นแบบฉบับรูปเล่มนี้ของมันอยู่แล้วเนี่ยมันไม่เสียภาษีอยู่แล้วนะครับสั่งมาเท่าไหร่ก็ไม่เสียพูดง่ายๆก็คือต้นทุนประมาณ 300-400 แต่ว่าเขาเอากำไร900อะไรแบบนี้ประมาณนั้นที่เขาขายกัน 1,300 1,500 อะไรเงี้ยนะฮะโอเคนะครับก็จะเป็นปกนี้ฮะ ปกอันนี้เป็นกระดาษแข็งนะครับเป็นกระดาษแข็งหุ้มไว้ เป็นเหมือนตัวแทนปกอะไรอย่างนี้โอ้ถ้าทำดีเหมือนกันฮะนี่ ไม่ใช่ดิอย่าใช้คำว่าทำดีเหมือนกันว่ะคือหนังสือของญี่ปุ่นแม่งทำดีอยู่แล้ว <laughs> คุณภาพการพิมพ์หรืออะไรเงี้ยแม่งคุ้มอยู่แล้วโอเคไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องรูปเล่มหรืออะไรของเขาทำดีอยู่แล้วนะครับ นี่เป็น ไยบะเล่มที่20อันนี้เนี่ยเราข้ามไปเลยเพราะว่าบ้านเราเล่ม20กำลังจะมาแล้วครับ นี่มาดูนี้ครับเป็นกล่อง โปสการ์ดโอ้โหสวยมากฮะ สวยจริงว่ะ รู้สึกว่าปัจจุบันผมเห็นเขายังมีการรับ pre กันอยู่นะ แต่เราไม่จำเป็นต้องไป pre ของญี่ปุ่นก็ได้ครับเพราะว่าของไทยกำลังจะมานี่กูจะย้ำอีกกี่สัก <laughs> กูจะย้ำอีกกี่รอบวะเนี่ยรู้สึกเหมือนหลังหักนะทั้งที่หลังก็หักอยู่แล้วแม่งยังหลังหักเข้าไปอีกเพราะว่าเราก็ซื้อมา 500-600 เหมือนกันเนี่ยแม่ง <laughs> ทั้งที่แบบว่าพอมีเวอร์ชั่นไทยเราประมาณ180กว่าบาทนะแต่ลองแกะดูนะครับนี่ เป็นแบบแค่ซองจดหมายนะครับ เหมือนแบบจดหมายเปิดผนึกอะแล้วเมื่อกี้คือผมต้องวางกล้องแล้วแกะสองมือนะเพราะแม่งเป็นกระดาษกลัวแบบอุ๊ยเผื่อเรามือลื่นขาดเงี้ยโอ้โห ผมนี่สามารถ <laughs> มีความสามารถในการทำให้ของมันเสื่อมค่าลงได้ภายในเสี้ยววินาที เหมือนตอนไอ้ตั๋วไปดู One Piece Stampede 4DX อะนะฮะได้มาปุ๊บแม่งไอ้เราพับยังไงแล้วแม่งขาดอ้าวโอ้โหเอาซะนี่ครับนี่ครับผมอันนี้เป็นโปสการ์ดปริศนานะครับ จะบ้าแล้วนี่มันเป็นที่รองโอเค อ๋อนี่ฮะก็ เป็นโปสการ์ดครับ ก็โปสการ์ดมันก็ต้องเป็นโปสการ์ดนะ ก็มีตัวละครหลักๆครบนะครับมีทันจิโร่เนซึโกะเซนอิสึ แต่อันนี้ ไม่เกี่ยวกับการพูดถึงโปสการ์ดนะแต่ขอพูดหน่อยเถอะคือไอตัวละครตัวเนี้ยชื่อมันเขียนว่าเซนอิสึใช่แล้วเวลาเขาเขียนเป็นภาษาอังกฤษมันก็เขียนว่าเซนอิสึนะแต่ส่วนมากแม่งจะมีคนแบบว่าถกเถียงกันเฮ้ยมันไม่ใช่เซนอิสึมันคือเซนิสึอ่ะแล้วแต่ละกันครับ และไอ้ความที่นอนยับเนี่ยนะฮะทุกคนครับแม่งก็ทำให้แบบว่าคุณภาพวิดีโอนี่แม่งกากลงไปอีกทั้งที่จากเดิมเนี่ยไอ้คลิปรีวิวของผมนี่มันก็กากอยู่แล้วด้วยนะซึ่งเราสามารถตอแหลได้นะครับว่าแบบนี่มันเป็นการเพิ่มความเป็นกันเองครับผมคล้ายๆกับว่าเฮ้ย ไม่ต้องห่วงเพื่อนเราจะกระจอกกว่านายตลอดไม่ต้อง <laughs> เดี๋ยว น่ะแล้วแม่งก็เรียงไม่ดีไงมันเรียงแถวไม่ดีมันก็ไม่เข้ากล้องเอาใหม่ โอเคก็ครบแล้วนะครับทั้งหมด16ภาพนะครับสำหรับโปสการ์ด ซึ่งก็แม่งสวยจริงฮะเพราะว่าเดิมเนี่ยลายเส้นอาจารย์โคโยฮารุแกมันเป็นแบบสวยงามสไตล์ญี่ปุ่นอยู่แล้วนะครับส่วนภาพก็ บางภาพมันก็เป็นภาพปกหนังสือการ์ตูนอยู่แล้วอะแต่ว่าสำหรับแฟนๆดาบพิฆาตอสูรนี่ก็เรียกได้ว่าดีต่อใจมากๆนะครับแล้วก็ไอ้ช่วงเล่มหลังๆเนี่ยมันจะมีแบบเล่มที่วางขายแบบธรรมดาแล้วก็เล่มที่วางขายแบบพิเศษก็คือจะมีของแถมแล้วก็เพิ่มราคาไปด้วยเนี่ยก็เล่มถัดๆไปเนี่ยมันก็จะมีเป็นของอย่างอื่นอีกนะครับทีนี้เราก็ต้องรอดูว่าของบ้านเราเนี่ยเขาจะทำแบบเดียวกันหรือเปล่า แต่ผมคิดว่ายังไงเขาก็ทำนะเพราะว่าไอ้ดาบพิฆาตอสูรเนี่ยในบ้านเรามันถือว่าขายดีมากๆนะครับยอดขายนี่คือดีมากๆหมดแล้วหมดอีกสั่ง reprint แล้ว reprint อีกเพราะคนแบบแห่ซื้อกัน <laughs> มีแต่แบบแฟนๆเรื่องนี้เนี่ยซื้อหนังสือการ์ตูนกันแบบว่าจนหนังสือเนี่ยมันขาดตลาดกันเลยทีเดียวเรียกได้ว่าอุดหนุนสนับสนุนการ์ตูนเรื่องนี้กันอย่างเต็มที่นะครับผมคิดว่าเขาก็น่าจะทำมาขายอยู่แล้วเพราะยังไงมันก็ขายได้อะ ถ้าเกิด เฮ้ยทำไมมันกันแต่เช้าเลยวะนะ โอ้โห นี่ผมถ่ายตอนเช้ามืดนะเนี่ยนี่แม่งยังมีรถเปิดเพลงแดนวิ่งผ่านอีกเหรอคือแม่งจะต้องเป็นแขกรับเชิญทุกครั้งที่เราแบบถ่าย <laughs> แล้วพูดถึงอะไรสักอย่างหนึ่งนี่จะต้องมีรถ แล้วเมื่อกี้พูดถึงไหนนะลืมเลยอ๋อ <laughs> ที่ผมบอกว่า คือถ้าเกิดแฟนการ์ตูนเนี่ยให้การสนับสนุนการ์ตูนเรื่องนั้นๆอย่างเต็มที่นะครับคือฐานแฟนๆเนี่ยพร้อมที่จะอุดหนุนเสมอเนี่ยทางค่ายหนังสือที่ซื้อลิขสิทธิ์มาเนี่ยเขาก็แน่นอนครับเขาไม่ลังเลที่จะแบบทำตามรูปแบบฉบับของญี่ปุ่นหรอกเพราะว่าเฮ้ยทำมายังไงมันก็ขายได้อยู่แล้วเขาก็จะทำแบบพรีเมียมออกมาเลย ยิ่งแฟนๆให้การสนับสนุนการ์ตูนเรื่องนั้นๆดีนะครับเขาก็ยิ่งทำผลงานออกมาดี ก็สุดท้ายนี่ก็เป็นกำลังใจให้นะครับทางสยามอินเตอร์คอมิกที่เขากำลังจะทำโปสการ์ดก็อยากให้ทำออกมาให้แบบดีเหมือนกับต้นฉบับเลยซึ่งผมคิดว่าถ้าเขาจะทำจริงๆเขาก็ทำได้อยู่แล้วเพราะเป็นค่ายที่ใหญ่มากๆนะครับและเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ขายดีมากๆของเขาน่าจะ ออกมาโอเคอยู่แล้วและแน่นอนครับว่าผมพรีแน่นอนเพราะว่าในฉบับไทยผมก็เก็บสะสมไว้อยู่แล้ว แต่ขออย่างเดียวนะครับอย่ามาทำเป็น limited 200 300 คนเท่านั้นนะครับเพราะไม่งั้นแม่งตกไม่ถึงมือคนธรรมดาแบบพวกเราแน่ๆครับมันก็จะ มีแต่พวกพ่อค้าที่จะเหมาไปหมดก่อนนะครับเขามีช่องทางในการซื้อที่ ง่ายกว่าคนธรรมดาอยู่แล้วเขาก็กว้านซื้อไปจนเกลี้ยงแล้วก็เอามาขายโก่งราคาพวกเรา ก็สุดท้ายนี้ครับเป็นกำลังใจให้นะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากครับที่เข้ามา <laughs> สละเวลามีค่าของท่านเข้ามาดูมานั่งทำอะไรแบบนี้แล้วก็ขอพูดนอกเรื่องอีกนิดนึงก็คือตอนนี้ผมก็ เดินเหินได้แล้วนะฮะเดินต่อแต่ได้แล้วผมรู้สึกว่า พอช่วงที่เราพักรักษาตัวแล้วเราเดินไม่ได้เนี่ยแม่งมีความรู้สึกว่าเฮ้ยการเดินได้นี่แม่งเป็นอะไรที่สุดยอดเลยว่ะเราโหยหามากนะในตอนที่เราสูญเสีย ability นั้นๆไปแล้วอะไรเงี้ยผมรู้สึกแบบ ยังไงพวกคุณก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับผมอย่าลืม <laughs> คนดูบอกมึงบอกตัวเอง